สรุปวันนี้มาทำอะไร
อ๋อมาดูพลุครับ
มาดูพลุ
ครับ
ดูพลุที่ไหนดูตา
อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์
วันนี้เรามาพัทยาพัทยากลางเขาจัดงานพลุนานาชาติ ปกติแล้วคือจะมีนานาชาติเข้ามา
ครับ
เป็นพลุครั้งยิ่งใหญ่ที่ที่ในประเทศไทยนี่เขาจัดกันทุกปีที่พัทยาใช่ไหม
เขาจัดทำไมพ่อ
ส่งเสริมการท่องเที่ยว
ของขายเยอะ
วันนี้เราจะไม่ทันนี่คนเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยเขาดูพลุกันทั้งนั้นนะรู้ป่ะ
เขาไม่ได้ดูพลุหรอก
เขาดูอะไร
เขาดูเราเนี่ยแหละ
<laughs> โอเคป่ะป่ะอุ้ยนุ่นพลุขึ้นแล้วอะไรเร็วๆรีบไปดูป่ะ โอเคป่ะไปไปดูพลุ
คนเยอะนะพ่อครับ
เออนั่นแหละเขาก็มาดูพลุเหมือนกันกับเราบางทีเขาไม่ได้มาดูพลุอย่างเดียวเขาคนมาดูคนเห็นป่ะ
คอนเสิร์ตไง
มันก็จะมีคอนเสิร์ตมีอะไรอย่างไรเยอะแยะ สวัสดีค่ะน้องมาทำอะไรกันอ่ะ
เอาเขาหนีเราเนี่ยพ่อ เขาวิ่งหนีเลยเห็นไหม
<laughs> ฟ้าคนคือหลายแถวโลก ดีนะที่เห็น คน ไทยเราออกมาเที่ยวแบบนี้
ครับ
เออจะได้ช่วยเหลือ ซึ่งกันและกัน
โว้
เศรษฐกิจจะได้ดี
ไฟเยอะมากพ่อเนี่ย
อ่าฮะ
แต่เดี๋ยวเขาก็ปิดไฟอ่ะ
อ่าฮะเออ โอ้ย
พ่อครับ
ฮะ
ไม่อยากถามพ่อมากเลย
ว่า
ทำไมบักสีดามันเยอะจังเลยเนี่ย
<laughs> อะไรบักซีดา
ฝรั่ง
มันบักนี่ไหม
เอ๊ะเนี่ยบักสีดามาแล้ว
ไปเร็ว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 นู่นนู่นนู่นเฮ้ยพลุจะขึ้นแล้วเร็วเร็วไปดูพลุเร็วเร็ว
เฮ้ย
มาแล้วชุดที่สองครับชุดที่สองโอ้โหมาแล้ว วันนี้ค่ำคืนนี้จะมีทั้งหมดสี่ชุดมั้ง อ่าโอ้โหมาแล้วครับอืมสวยมากครับ มาแล้วผู้ชุดที่สอง โอ้โหสวยมากครับ โอ้โหนี่อือหือ สวยมากสวยมาก โอ้โห อืม อือหือ สวยมาก อืม อืม โอ้ย โอ้โหสวยมาก นี่ฮะนี่ฝีมือของคนไทยล้วนๆยังไงครับยังไงครับ นี่ฮะ เนี่ยทุกๆปีของพัทยาครับปีนี้ปีแรกครับที่มา สวยงามครับสวยงาม นี่ โอ้ย โอ้ยงามกว่าบังตะไลอยู่บ้านบนต้นเห็นไหม อืม โอ้สวยมากชุดนี้สวยมากนี่ อือหือ อืม โอ้โหสวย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 ชุดนี้สวย นี่โอ้โห โอ้โห ดูเพลินๆไปครับดูเพลินๆไป นี่บรรยากาศกลางน้ำนะฮะตรงพัทยากลางครับ อ่าฮะแต่ละชุดมีประมาณเกือบสิบนาทีอ่ะ นี่อ่านี่นี่นะ โชว์ยาวๆไปครับโชว์ยาวๆไปโอ้โห นี่ดูฮะดอกไหนสวยสุด ที่นี่รู้สึกว่าเขาจะมีการประกวดภาพด้วยนะฮะแต่ว่าเราไม่ส่งประกวดครับเราส่งไว้อยู่ในช่องเราดีกว่า นะฮะ โอ้สวยไหมสวยไหมสวยไหมโอ้ย นี่ โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่างนี้ต้องปรบมือให้คนไทยแล้ว โอ้ย สว่างจ้าเลยฮะ ปึ้ม เด็กๆชอบใจเสียงเด็กๆเพียบเลย อืม เออเออ ตูม โอ้โห อือหือ ชมกันไปเพลินๆชมกันไปเพลินๆ โอ้โห อ่า โอ้โห สวยจริงๆครับสวยจริงๆ นี่ต้องมาดูด้วยตาเปล่านะ โอ้โห อืมสวยมาก ดูไปดูไปเพลินๆโอ้โหดอกนี้สวยครับ นะฮะ โอ้โอ้โห โอ้มีเสียงด้วยฮะมีเสียงด้วย มีเสียงด้วยมีเสียงด้วย โอ้โห โอ้โห เหมือนบั้งไฟพญานาคอ่ะ แต่ว่าบั้งไฟพญานาคจะลูกแดงๆเห็นไหมฮะ โอ้โห ตึม ตึม โอ้โห นี่ฮะกระจายมาทางนี้เลยฮะ โอ้โหเสียงคนโห สวยมากครับนู่นนู่นนู่น จบไปแล้วครับชุดที่สองนะครับจบไปแล้วชุดต่อไปเป็นชุดที่สามนะครับคนมานั่งดูเหมือนดูบั้งไฟพญานาคยังไงไม่รู้
มาแล้ว
มาแล้ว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  เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โห มางามแท้งามว่ะ เอองานพุนานาชาติครับ แต่ปีนี้นานาชาติเข้ามาไม่ได้ก็เลยเฉพาะ คนไทยเรานี่ดูฝีมือคนไทยเราแล้วกัน โอ้โห ว้าว โอ้ยไล่ไล่กันเลยไล่กันเลย สวยมาก
เสร็จละ
สวยไหม
สวยอะประเทศอะไรเนี่ยพ่อ
ประเทศไทยนี่แหละ อันนี้เฉพาะของประเทศไทยไง เพราะว่าโควิดคือต่างชาติเราเข้ามาไม่ได้ดูดูสวยมากโอ้โห
โอ้ พ่อครับ พ่อ มันไม่มีเป็นรูปเหรอ
อาจจะมีอาจจะมี โอ้ เอ้โอ้ยเริ่มมาใกล้แล้วอ่ะ เฮ้ยมันเริ่มมาใกล้เราอ่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรมันไม่
โอ้สวยมากอ่ะ โอ้โห
ขอใหญ่กว่านี้ได้ไหมพ่อ
มีมีต้องมี โอ้โหเป็นไงใกล้มาแล้วใกล้มาแล้วโอ้โหเป็นไง โอ้โห
หมดเกลี้ยง
ยังยังยังไม่น่าจะยัง หรือหมดแล้วโอ้โหสุดยอด <laughs> อันนี้ชุดที่สาม ชุดที่สี่เริ่มแล้วมาแล้วชุดสุดท้ายในค่ำคืนนี้ อ่าดูกันต่อดูกันต่อ ชุดที่สี่ชุดสุดท้าย
เนี่ยถ้าคนเป็นโรคหัวใจเนี่ยระวังใจวายด้วยว่ะ
จะไปใจวายทำไมโอ้ย
เขาจะมาตอนเงียบๆอ่ะ
ชุดที่สี่นี่น่าจะเข้ามาใกล้เรามากขึ้นนะ
ไม่หรอกมั้ง
ยังไม่รู้เอ้ยดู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  ไหมสวยไหม สวยไหมสวยไหม
ฝนตก
โอ้
ฝนดาวประกายพ่อฝนดาวประกาย
ย ใช่เป็นดาวประกาย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะตามเพลงเอาอะ
ตึม
ตามเพลงด้วยโอ้โห
ตึม นะ อ๋อ
ตามเพลงด้วยว่ะ มีคู่ด้วยพ่อมีคู่ด้วย
อ่าฮะ
แล้วทำไมพ่อไม่มีคู่อ่ะ เนี่ยมันยังมีคู่เลย
อ๋อทุกอย่างต้องมีคู่ใช่ไหม
ใช่
ผู้ยังมีคู่
ใช่ แค่เมื่อกี้ก็หูดับแล้วอะ
สวยงาม เฮ้ยเริ่มเข้ามาใกล้แล้ว โอ
มันบอกให้เราตบมือว่ะ
้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอรอนแมนไอรอนแมน
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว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 
สองนัดแล้ว
ยังยัง เรายังคาดหวังไม่ได้เพราะเราไม่รู้มาก่อนว่าเขาจะใส่รูปอะไรไปใส่ชุดอะไรไป
คงไม่มีอะไร มันคงไม่มีหรอกพ่อพ่อคิดไปเอง
ไอชุดที่สี่น่าจะโอ้ย มีมีกออกด้วย
พวกเดียวกันพ่อ
อ่า
นี่หัวใจ
ยังยังไปแล้วไปแล้วตุ้มมาแล้ว
คงไม่มีอะไรหรอกพ่อ
ยังยังยังถ้ามองจากบนท้องฟ้าก็คือดาวตกนี่แหละ เดี๋ยวนะ
แต่ถ้ามองใกล้ๆก็อุกกาบาตจะชัดเลยว่ะ
ใช่เหรอทุกคนเงียบคือนี่ที่นั่งอยู่บริเวณรอบนี้คนเป็นหมื่นนะ
แม่น้ำโขงเหรอวะ
น้ำโขงแมงบ่น้ำทะเล
มันน่าจะมาจากแม่น้ำโขงเนี่ยเนี่ยแม่น้ำโขงทำอย่างนี้แน่เลย ใช่ไหม อ้าวอ้าวอ้าว
อ๋อนั่นมาแล้วมาแล้วเริ่มมาแล้วเอ้ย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 เริ่มแล้วโอ้โห
ตกแถวเวอร์เออ
เอ้ยไปแล้วไปแล้วแล้วแล้ว โอ้โห ตุ้มไงสวยไหม
หัวใจจะวายแล้วอะ
แต่จะวายอะไรวะ
มันมาเงียบๆอะ
เออเอ้ยโอ้สวย โอ้ยงามครับแถวะ
ปกตินะพลุมันจะมีสัญญาณด้วยอะ
นี่สัญญาณนี่อย่างอีก
ปิ้วแบะ
อืมเนี่ยเนี่ยเบิ้ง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  นี่ถ้าใครมาเห็นกับตาแล้วจะบอกว่าสวยงามมากนะครับ ชื่นชมฝีมือคนไทยโอ้ย เอ้ย เป็นไงรัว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 มาแล้ว โอ้โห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  สวยไหมสวยไหม โอ้โหตึ้ม โอ้ยมีระเบิดกลางน้ำด้วยโอ้ยเอาเข้าไปโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้โห เสียงปรบมือจากคนดูครับ จบยังจบยัง
แล้วก็เสียงร้องไห้จากเด็ก
จบแล้วเหรอ
แล้ว
จบแล้วเป็นไงประทับใจไหม
ฮะ
ประทับใจไหม
ไม่ได้ยินเลยครับ
<laughs> หูอื้อเหรอ
ครับ
และแล้ววันนี้นะครับก็ครบหมดแล้วนะครับสี่ชุด ในปีนี้นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปรากฏว่ามีผู้เฉพาะคนไทย วันนี้ต่างชาติเข้ามาไม่ได้เพราะว่าติดโควิดไง
คุณเหลือเฟือครับ
ครับ
วันนี้ผมตาบอดเลยครับ
ทำไมฮะ
โอ้มองมืดหมดแล้วอะ
<laughs> นี่นะฮะคนมารอดูเป็นหมื่นนะฮะบริเวณชายหาดครับมาให้ดูบริเวณนี้นะครับ เห็นไหมฮะตอนนี้คือเลิกแล้วคนก็จะเลิกเหมือนมาดูบั้งไฟพญานาคไงไม่รู้เหมือนริมโขงอ่ะ
ยังไง
โอเคโอเควันนี้ลาไปก่อนแค่นี้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับลาไปก่อน
ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ครับผม